สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิป Card of the Day คลิปที่สามนะคะ สำหรับคนที่มาฟังครั้งแรก คลิปนี้จะไม่ใช่การทำนายเหตุการณ์ในวันนั้นๆ แล้วก็ไม่ใช่คลิปที่จะสอนวิธีการอ่านไพ่เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการตีความเหตุการณ์ต่างๆในการทำนายนะคะ คือพี่ดินมีความรู้สึกว่าไพ่ทาโร่เนี่ยนอกจากความสามารถในการที่จะนำไปใช้เป็นอุปกรณ์ ที่จะสื่อสารหรือทำนายเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตได้แล้วเนี่ย เขายังเป็นระบบสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากในไพ่แต่ละใบเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยสัญลักษณ์แล้วก็สอดแทรกไว้ด้วยความคิดหลักการในการใช้ชีวิตมากมายซึ่งเราอะรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ มันเป็นส่วนที่พี่ดินรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ที่สุดในเรื่องของการศึกษาไพ่ทาโร่ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันนะคะถ้าใครสนใจที่จะฟังก็เชิญค่ะเชิญล้อมวงเข้ามาเลยเดี๋ยวพี่ลินจะเล่าให้ฟัง วันนี้พี่ไพ่ให้ไพ่เพจดาบมานะคะพี่ลินก็จะเอาไพ่ ชุดมูลชายกับ ไพ่ที่เป็นรูปแบบตามมาตรฐาน Rider Waite เนี่ยมาวางคู่กันไว้เลยจะได้อธิบายคู่กันไป เนื่องจากมองว่าสัญลักษณ์ของฝั่งเนี้ย ของภาพมาตรฐานเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายกว่าในเชิงสัญลักษณ์ จริงๆแล้วพวกไพ่ที่มันเป็นดีไซน์เฉพาะตัวของดีไซเนอร์ต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยแนะนำมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดใช้ไพ่ทาโร่อยู่แล้วนะคะเพราะว่า เขามีการนำสัญลักษณ์ในไพ่ที่มันเป็นระบบมาตรฐานเนี่ยไปตีความแล้วก็สื่อสารออกมาในรูปแบบของตัวเองเพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียดซึ่งในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เราเอาไปเพิ่มสีสันให้กับการทำนายเพิ่มความลึกในการทำนายเรื่องเหตุการณ์ต่างๆได้จริงแต่เวลาที่เราจะมาพูดกันถึงเนื้อหาซึ่งมันเป็นเมสเสจพื้นฐานของไพ่เนี่ยยังไงเราก็มองว่าเราควรจะศึกษาพื้นฐานของสัญลักษณ์ในไพ่ที่มันเป็นรูปแบบมาตรฐานให้ ให้ให้ดีก่อนน่าจะดีกว่านะคะโอเคเราก็จะมาเข้าเรื่อง ของไพ่ใบนี้กัน ไพ่เพจดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่อยู่ในกลุ่มซึ่งเขาเรียกว่า court card นะคะก็คือจะเป็นไพ่บุคคล ในทาโร่เนี่ยมันจะมีแบ่งไพ่เป็นชุดต่างๆมีเหรียญมีถ้วยมีไม้เท้าแล้วก็มีดาบดาบเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเรื่องสติปัญญาเรื่องของความคิดการใช้เหตุผลข้อมูลเรื่องของการสื่อสาร เพจดาบเป็นบุคคลเพจจะเป็นพลังงานที่เด็กมันไม่ได้จำเป็นต้องหมายถึงคนอายุน้อยแต่มันจะหมายถึงคนที่ยังเติบโตไม่เต็มที่นะยังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองได้เราพูดแบบนี้น่าจะดีกว่า ลักษณะของเพจดาบเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ฉลาดมาก ชอบที่จะเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ในสิ่งต่างๆนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆ ดูสายตาเขาที่มองไปข้างหน้านะคะ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้มันจึงทำให้เพจดาบเป็นคนที่มักจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็จะทำได้ดี จะเป็นผู้ชนะในเกมการแข่งขันต่างๆ อย่างเช่นถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยจะตั้งใจเรียนมาก แล้วด้วยความฉลาดกับความตั้งใจ มันก็มักจะทำให้เขาเรียนได้ดี อาจจะเป็นที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ย ได้คะแนนท็อป หรือว่าได้เอทุกวิชา จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ พลังงานแบบเพจเมื่อกี้ก็เราก็พูดไปทีหนึ่งแล้วว่า มันเป็นพลังงานที่อ่อนเยาว์อ่อนวัย ในแง่ที่ดีมันหมายความว่าเรายังมีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไปจากนี้อีกนะคะ มันเป็นพลังงานที่พูดถึงความ เรานึกภาษาไทยไม่ออกอะ young at heart อะเป็นคนที่อายุเป็นเพียงตัวเลข อายุไม่มีความหมายอะไร จิตใจของคนที่มีคุณสมบัติแบบเพจดาวอยู่ในตัวเนี่ย มันจะเป็นจิตใจของคนที่มีความกล้าหาญพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของความอ่อนเยาว์นะคะ ทีนี้เนี่ย message ที่สำคัญที่สุดในไพ่ใบนี้มันซ่อนอยู่ในท่ายืนของคนคนนี้ของเพจคนนี้นะคะ เขาเป็นเพจดาบ เพราะฉะนั้นเขาต้องถือดาบ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของของชุดของ เราเรียกไม่ถูกอ่ะ ถ้วยเหรียญไม้เท้าดาบอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์เขาเป็นเพจที่อยู่ในชุดดาบ เขาจึงต้องถือดาบนะ ถืออย่างอื่นไม่ได้ เขาก็ถือดาบเอาไว้เล่มหนึ่ง แล้วลักษณะท่าทางในการถือของเขาจะเห็นว่าเขามือของเขาเนี่ยมันมันอยู่มันกันอยู่ ตรงจุดที่เป็นหัวใจของเขาพอดีนะคะ แล้วท่ายืนของเพจเนี่ยดูมีความพร้อมที่จะต่อสู้แบบประมาณว่าแกอยากเข้ามานะ แกอยากเข้ามาแกเข้ามาฉันจะฟันแกให้หัวแบะอะไรประมาณเนี้ย เราจะเป็นคนอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถึงแม้มันจะเป็นคลิปมีสาระก็ตาม แต่อาจจะต้องอดทนกับวิธีการพูดของพี่รินนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบลักษณะแบบนี้พี่รินก็ขอโทษไว้ล่วงหน้ากันละกัน มันอดใจไม่ได้อะมันเป็นลักษณะของคนราศีธนูอ้างอีกละ กลับมาเข้าเรื่องกันนะคะ เพจดาบยืนอยู่ในท่าทางที่พร้อมจะต่อสู้ แต่ในภาพไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียว แกอยู่คนเดียวแล้วแกจะไปสู้กับใคร เพราะฉะนั้นมันจึงหมายถึงการต่อสู้ที่ ไม่มีความจำเป็น เขากำลังต่อสู้กับสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องสู้ เพราะว่าเขาเขาต้องการที่จะปกป้องป้องกันอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็นจุดซ่อนเร้นน่ะนะคะ เป็นจุดเปราะบาง จุดอ่อนไหวที่ซ่อนอยู่ในในใจของตัวเอง เอ่ออย่างเช่นเขาอาจจะมีความไม่มั่นใจในอะไรบางอย่าง ท่าทีการแสดงออกภายนอกเนี่ยดูมั่นใจเกินร้อย แต่จริงๆแล้วมันมีความอ่อนไหวซ่อนอยู่ อย่างเช่นเขาอาจจะรู้สึกว่า จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนที่มีความสามารถขนาดนั้น มันยังเป็นเพจอยู่มันไปเจอคิงเนี่ยมันด้อยกว่าแน่นอนอยู่แล้วแต่เพจก็เป็นคนที่ทะนงตัวเองว่าฉันเก่งฉันมีความสามารถลึกๆในใจเขาอาจจะรู้สึกว่าจริงๆเราไม่ได้เก่งจริงขนาดนั้นมันอาจจะซ่อนอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกเป็นไปได้เขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามคนคนนี้มีจุดเปราะบางอยู่ในตัวที่เขาต้องการป้องกันมันจากคนอื่นนะนะคะ อย่างเช่นอพอเขาคิดว่าเขาจริงๆแล้วเขายังเก่งไม่พอพอมันมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย เพจดาบจะเป็นคนที่รับฟังการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะคะ เอ่ อเรากำลังพยายามนึกถึงตัวอย่างแต่ว่ายังนึกไม่ออกเอาเป็นว่ามันจะเป็นจุดเปราะบางอะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการให้มันให้คนอื่นมาแตะต้องเรายกตัวอย่างตัวเองก็ได้นะคือคือมันอาจจะไม่สอดคล้องกับพลังงานตรงนี้นักแต่ว่าพี่ดินมีจุดเปราะบางอยู่ในเรื่องการร้องเพลงเรากล้าพูดแล้วเพราะว่าเราออกคลิปร้องเพลงไปแล้วเราก้าวข้ามจุดเปราะบางของตัวเองไปแล้ว <laughs> แต่จริงๆคือเมื่อก่อนเนี่ยมีมีจุดเปราะบางอยู่ตรงนี้จริงๆเราจะ เราไม่ร้องเพลงให้ใครฟังอยู่แล้วเนอะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีใครมาวิพากษ์วิจารณ์เราหรอกแต่ว่าเราจะกลัวมากกับการที่เราจะต้องไปร้องเพลงอ่ะอย่างเช่นเพื่อนชวนไปคาราโอเกะเนี่ยไม่อยากไปฉันไปไม่ได้ฉันทนไม่ได้ที่ฉันต้องไปร้องเพลงหรือว่าเวลาไปคาราโอเกะแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนพยายามบิวให้ร้องเพลง โดยบอกว่าร้องเพราะร้องเพี้ยนก็ช่างมันแกสนุกสนุกอะไรเงี้ยแล้วจริงๆเพื่อนก็ไม่ว่านะแต่เราจะทนไม่ได้เวลาคนมาเล้ามาเล้าหรือมามาเหมือนเหมือนยังไงมาตื้อให้มากๆให้เราร้องเพลงอ่ะเราจะหงุดหงิดแล้วเราก็จะไม่อยากไปเราไม่ชอบ <laughs> เออไม่จริงไม่จริงเท่าไหร่หรอกแค่แค่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พอนึกออกเคยมีช่วงวัยหนึ่งเหมือนกันที่ไปคาราโอเกะบ่อยเพราะว่ามีเพื่อนที่ร้องเพลงเก่งมากๆนะคะแล้วไปกับเขาแล้วมันสนุกอ่ะเราก็จะนอกเรื่องไปถึงไหนแล้วย้อนกลับมาสู่เรื่องของจุดเปราะบางเพจดาบเนี่ยจะเป็นคนที่มีจุดเปราะบางบางอย่างที่ไม่ต้องการให้ใครมาแตะต้องอยู่นะคะเขาแอบซ่อนมันเอาไว้ในใจแล้วเขาก็จะเสแสร้งแสดงออกต่อโลกภายนอกว่าฉันไม่เป็นไรฉันสบายดีฉันเก่งฉัน perfect ทุกอย่าง อืมซึ่ง ซึ่งนี่แหละตรงนี้แหละที่มันเป็นปัญหานะคะเพจดามักจะเป็นคนที่แสดงออกให้คนอื่นรู้สึกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิดพวกแกนั่นแหละผิดถ้างานมันมีปัญหาเขาจะเป็นคนที่ถูกเสมอการแสดงออกนะเราจะย้ำนะในใจเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นหรือว่าหรือว่ามันซ่อนอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกก็ตามแต่การแสดงออกของเขามันจะทำให้คนอื่นรู้สึกเสมอว่าทำไมแกทำไมแกคิดว่าแกถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาขนาดนั้นทำไมแกเป็นคนแบบนี้เขาจะมองว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่คนอื่นเสมอนะคะอันนี้เป็นแนวโน้มเรากำลังเล่าเรื่องของไพ่นะไม่จำเป็นที่จะต้องหมายความว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยมีพลังงานแบบนี้มันอาจจะเป็นเรื่องราวของเราหรือเป็นเรื่องราวของคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก็เป็นได้เอาเป็นว่าฟังต่อไปอีกนิดนึงนะคะ อืมทีนี้เนี่ย ตั้งแต่ที่พูดไว้ตอนต้นคือเพจมันเป็นพลังงานที่มันยังไม่โตเต็มวัย ความหมายของความไม่โตเต็มวัยในไพ่ทาโร่เนี่ยมันหมายความว่าสิ่งนั้นยังต้องพัฒนาต่อไปยังมีศักยภาพที่จะต้องพัฒนาต่อไปแล้วสิ่งที่เขาใส่มาเป็นสัญลักษณ์ในภาพเนี่ยมันมักจะแสดงให้เห็นถึงอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้เพจเนี่ยเติบโตขึ้นไปเป็น Knight หรือเติบโตขึ้นไปเป็น King เพราะฉะนั้นในกรณีของเพจดาบอย่างที่เล่ามามากมายนั่นนะคะอุปสรรคในการพัฒนาตัวเองของเพจคนนี้ก็คือความ defensive เรานึกภาษาไทยไม่ออกจะเรียกว่าการปกป้องตัวเองมันก็มี nuance ที่ต่างกันนิดนึงกันนะคือ defensive มีลักษณะค่อนข้างจะ attack คนอื่นโจมตีดูสิพูดไทยคำอังกฤษคำขอโทษไม่ได้มีความตั้งใจแต่บางทีเรานึกไม่ออกจริงๆโดยเฉพาะเวลาเราพูดสดแบบนี้นะคะถ้ามันถ้ามันติดลักษณะแบบนั้นมากเกินไปจนน่ารำคาญขออภัยจริงๆเราเราพยายามพูดภาษาไทยทุกคำแหละถ้าเรานึกทันนะคะ อุปสรรคในการเติบโตของเพจดาบเนี่ยคือคือความป้องกันตัวเองมากจนเกินไป defensive มากเกินไปเขากลัวที่คนจะมาจี้จุดอ่อนเขาเพราะฉะนั้นเขาจะตั้งการ์ดสูงที่สุดเพื่อป้องกันตัวเองนะคะแต่การตั้งการ์ดสูงเนี่ยการไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นไม่ยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตเพราะว่ามันทำให้เขาไม่ได้รับฟังความคิดเห็นที่มันจะมีประโยชน์ต่อตัวเองเพจดาบไม่สามารถที่จะประเมินตัวเองอย่างเที่ยงตรงได้เนื่องจากเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของตัวเองนะคะแล้วด้วยความที่นางแบบอยู่ในท่าพร้อมฟันหัวตลอดเวลาแบบนี้นึกภาพคงจะนึกออกว่าคนอื่นเขาก็จะไม่กล้าที่จะมาพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงกับกับเพจดาบ ถึงจะรู้สึกว่าอยากจะแนะนำอะไรบางอย่างบางทีมันก็จะช่างมันเถอะอย่าไปพูดกับมันเลยพูดไปมันก็คงไม่ฟังสิ่งนี้มันคืออุปสรรคต่อการที่จะทำให้ให้เพจคนนี้เติบโตไปเป็น Knight เปิดเติบโตไปเป็น King อุปสรรคในเรื่องต่อมาเนี่ยมันคืออุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะคนที่ตั้งการ์ดสูงเบอร์นี้ในความสัมพันธ์เนี่ยเราจะกล้าเข้าไปกอดเขาไหมคะเรากลัวดับ กลัวโดนดาบปักทะลุหัวใจคนเขาจะไม่กล้าเข้าใกล้เรามันจะทำให้เป็นคนที่ไม่สามารถมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับคนอื่นได้ง่ายนักกันนะคะไม่ว่าจะไปคบหากับใครเนี่ยมันก็จะมีลักษณะลักษณะของการรักษาระยะห่างเกิดขึ้นเสมอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะเพจคนนี้เขากลัวเจ็บนะถ้าพูดเรื่องเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนางเอาดาบป้องกันหัวใจไว้จุดที่อ่อนแอที่สุดของนางอยู่ที่หัวใจ ถึงจะไปรักใครก็อาจจะไม่กล้าแสดงออกกลัวที่จะเจ็บในขณะที่คนที่ คนคู่กรณีของเราเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะเดินเข้าหา เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะโดนดาบเล่มนี้ปักใส่หน้าหรือว่าเราจะทำอะไรเขาหรือเปล่า มันก็จะเป็นอุปสรรคในหลายๆด้านนะคะ ทั้งในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทั้งในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่น ทีนี้เนี่ยไพ่ใบเนี้ย อืม เมื่อกี้พี่รินมีพูดไปถึงเรื่องของการหลอกตัวเอง เพจ เพจดาบจะหลอกชอบหลอกตัวเองว่าฉันสบายดี ฉันแข็งแกร่ง ฉันไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่ว่าพลังงานอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของการโกหกนะ บางครั้งเนี่ยมันมีการตีความไพ่ใบนี้ไปไปในเชิงเรื่องของคนโกหก ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราเราไม่เคยทำนะคะ พี่รินจะไม่เคยตีความไพ่ใบนี้ในลักษณะนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ เพจดาบไม่ใช่คนที่มีนิสัยขี้โกหกหรือชอบหลอกลวง แต่ว่าเขาเป็นแค่คนที่ไม่สามารถประเมินตัวเองอย่างเป็นกลางได้ ทำไม่ได้เพราะว่าอีโก้หรือว่าอัตตาเนี่ยมันบังมันบังตาอยู่ เพจดาบไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีนะ เขาแค่เป็นคนที่ยังมีวุฒิภาวะไม่มากพอเท่านั้นนะนะคะ มีอะไรที่เราจะควรจะพูดอีกนะ เออ ในภาพเนี่ยมันมีนกอยู่ฝูงนึง น่าจะมองเห็นยาก คือพี่ดินไม่ค่อยอยากยกขึ้นมา เพราะว่ากล้องตัวนี้มันไม่ตามโฟกัส เราโฟกัสไว้ที่พื้นโต๊ะ บางทีการยกขึ้นมามันทำให้ภาพไม่ชัด แต่ลองดูนะคะ เผื่อมันจะเห็นชัดขึ้น เอาเป็นว่ามันมีนกอยู่ฝูงนึง ซึ่งปกตินกเนี่ย เวลามันอยู่เป็นฝูงมันจะบินเป็นระเบียบ มีการมีมีมีลักษณะรูปร่างของฝูงอะไรเงี้ย แต่นกฝูงเนี้ยมันบินแบบกระจัดกระจายสเปะสปะอยู่ข้างหลังกันนะคะ สิ่งเนี้ยนกมันเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสารการอยู่ร่วมกันการทำงานเป็นทีม เพราะนกมันจะอยู่เป็นฝูงเสมอ การที่มันบินกันสเปะสปะ มันจึงเป็นสัญลักษณ์ที่แทนให้เห็นความไม่ปรองดอง ความไม่ลงรอยนะคะ เพจดาบเนี่ยจึงเป็นคนที่ทำงานเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ ไปอยู่ที่ไหนวงแตกประมาณนั้นนะ เพราะว่าเขามักจะก่อให้เกิดความขัดแย้งปัญหาขึ้นบ่อยๆ ด้วยลักษณะอีโก้หรือว่าลักษณะความ defensive ของตัวเองนะคะ สิ่งต่อไปซึ่งในภาพมาตรฐานเนี่ยอาจจะมองเห็นแล้วก็เข้าใจยากนิดนึงนะ มันเป็นต้นไม้นะตรงเนี้ย มันเป็นต้นไม้ที่อยู่ไกลๆอ่ะ เป็นต้นไม้ที่แบบดูเหี่ยวเฉาเหมือนกับถูก อ่า ถูกลมกรรโชกใส่ พื้นดินมันก็ดูมีลักษณะแห้งแล้ง มาดูภาพนี้อาจจะเห็นชัดกว่า เพราะว่าภาพนี้แสดงไว้ชัดเจนว่ามันเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบอะนะคะ มัน มันคือต้นไม้ที่อยู่ในฤดูหนาว เอ่อ คือลมเนี่ย ดาบเป็นตัวแทนของธาตุลมลมมันคือสัญลักษณ์ของคำพูดอ่ะ คนไทยก็พูดก็เราก็ใช้คำพูดที่มันสื่อนะ ลมปากอะไรแบบนี้ใช่ไหมน่าจะนึกออกกันนะคะ เอ่อ ธาตุลมหมายถึงคำพูด ลมเป็นสิ่งที่ดูไม่มีตัวตน แต่ว่ามันมีอานุภาพที่รุนแรงอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึง นึกถึงการบูลลี่กันด้วยคำพูดน่ะ น่าจะทำให้เห็นภาพ ลมเวลามันพัดมา ถ้ามันเป็นพายุทอร์นาโดมาเนี่ย มันทำลายบ้านเรือน เป็นพายุไต้ฝุ่นมันก็สร้างความเสียหาย แต่ว่าถ้ามันเป็นสายลม อ่อนโยนในฤดูใบไม้ผลิอย่างช่วงนี้นะ ลมพัดมาเย็นๆสดชื่น หรือว่าเป็นสายลมทะเล ที่มันให้ความรู้สึกผ่อนคลายเนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แตกต่างกันมากกับลมพายุ หรือว่าลมหนาวเหน็บในฤดูหนาวที่มันทำให้ต้นไม้ทิ้งใบแห้งโกรน มันเป็นลมเหมือนกันนะคะ แต่มันสามารถที่จะแสดงตนออกมาในลักษณะพลังงานแบบไหนก็ได้อะ พลังงานที่โหดร้ายมีอานุภาพทำลายล้าง หรือว่าเป็นพลังงานที่อ่อนโยน มีอานุภาพในการเยียวยา มันสามารถเป็นได้ทุกสิ่งอะ ลองนึกถึงสิ่งนี้เปรียบเทียบกับคำพูดของคนนะนะคะ คำพูดของคนมันก็เป็นเช่นนั้น เราสามารถใช้คำพูดของเราทิ่มแทงคนอื่น เหมือนกับลมหนาวที่มันพัดจนใบไม้ร่วงโกรนแผ่นดินแตกระแหง หรือว่าเราจะเราเราสามารถใช้คำพูดของเราในการปลอบประโลมคนอื่น ปลอบโยนให้กำลังใจ ทำให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เราเลือกได้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ลมปากมันออกจากปากเราอะไอ้ลมข้างนอกเนี่ยลมมันจะเป็นพายุมันจะเป็นลมหนาวเราควบคุมไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นลมซึ่งพัดออกจากปากของเราหรือคำพูดของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเลือกได้นะคะว่าเราจะให้มันออกไปในลักษณะของลมพายุหรือว่าเราจะให้มันเป็นเหมือนสายลมที่อ่อนโยนในฤดูใบไม้ผลิดูสิ <laughs> พูดโรแมนติกกันไปไหม ทีนี้เพจดาบเนี่ยบุคคลในไพ่ชุดดาบไม่ว่าจะเป็นเป็นเพจเป็น knight หรือเป็นเป็นราชินีเป็นราชาใดๆก็ตามนะคะ เขาจะเป็น master แห่งการสื่อสารเพราะเขาถือดาบเขาควบคุมดาบอยู่ในมือเขาเอาดาบไปทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่พูดเก่ง สามารถ สื่อสารได้ดีสื่อสารได้ชัดเจนแต่เพจดาบจะมีลักษณะเด่นคือเขาจะใช้วิธีการพูดจาของเขาในลักษณะของการป้องกันตัวเองเป็นหลักการป้องกันตัวเองในที่นี้เนี่ยบางครั้งมันออกมาในรูปแบบการโจมตีคนอื่นก่อนที่จะถูกโจมตีก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเพจดาบจะมีลักษณะของความเป็นคนที่ จะพูดแรงนิดนึงอ่ะอาจจะมีลักษณะเสียดสีหรือเหน็บแนมเก่งนะคะ เขาจะพูดดีเฉพาะในเวลาที่เขา เอ่อต้องการที่จะได้ประโยชน์อะไรบางอย่างแหมฟังดูเหมือนเป็นคนไม่ดีเลยนะอย่าเพิ่งมองเพจดาบในแง่ไม่ดีนะคะจริงๆคนทุกคนเป็นแบบนั้นเราบางครั้งอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องพูดเพื่อประโยชน์ตัวเอง ง่ายๆ อย่างเช่นเวลาเราไปสอบสัมภาษณ์นึกดู เวลาสอบสัมภาษณ์อ่ะเราก็ต้องพยายามพูดให้มันดี พูดให้คนที่เขาเป็นผู้ฟังเขาถูกใจ เราอาจจะไม่ได้พูดจริงทั้งหมดก็ได้ ฉันอาจจะไม่ได้อยากทำงานที่บริษัทนี้จนวันตายก็ได้ แต่เราก็ต้องแอป appeal หรือว่านำเสนอตัวเองในลักษณะที่คนจะชอบ มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ดินจึงจะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไพ่ใบนี้มันไม่ได้มีพลังงานที่แย่ในลักษณะของการเป็นคนโกหกอะแต่เรารู้จักวิธีที่จะพูดเอาจริงๆรู้จักกาลเทศะเวลาที่จำเป็นต้องพูดเพื่อประโยชน์ของตัวเองเนี่ยจะเก่งมาก แต่ว่าเวลาที่ไม่จำเป็นนะเออถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวอะไรเนี่ยก็อย่างที่บอกมีโอกาสที่จะเป็นคนใช้คำพูดในลักษณะเหน็บแนมหรือเสียดสีหรือพูดรุนแรงจนเกินไปได้นะคะ อืม ทีนี้เนี่ยเพจดาบเวลาเราเห็นเพจดาบขึ้นมาในการทำนายหรือว่าเราเปิดเจอเพจดาบในวันใดวันหนึ่งมันที่เราเปิดเจอในวันนี้เนี่ย message ที่ไพ่อยากจะบอกเรามากที่สุดนะคะนอกเหนือจากเรื่องเหตุการณ์ใดๆซึ่งอันนี้ต้องแล้วแต่ถ้าเราเป็นคนเปิดไพ่เองเนี่ยเราจะรู้เราจะสามารถเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นอะไรในชีวิตของเราเพียงแต่ว่าถ้าเราจะมองไพ่ใบนี้ในมุมที่เป็นสิ่งสอนใจหรือว่าเป็นแง่มุมที่เราควรจะปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเองเนี่ย พี่ดินมองว่า มันหมายความถึง การที่เราควรจะ เข้าใจให้ได้ว่า ในโลกนี้มันไม่มีใครที่ถูกเสมอนะคะ ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นทุกคนมีจุดอ่อนการที่เรากล้าที่จะยอมรับว่าเรามีจุดอ่อนเรามีข้อเสียเรามีสิ่งที่ควรปรับปรุงเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถ เปิดใจยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่นได้มากขึ้นน่ะ เวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์เราเนี่ยเราก็รับฟังก่อน มันจริงหรือเท็จช่างมันนะเบื้องต้นเรารับฟังก่อนถ้าเราเป็นคนที่ลักษณะเวลามีคนมามาแนะนำอะไรปุ๊บเราพูดทันทีไม่คำว่าไม่คือคำแรกที่หลุดออกจากปากเราโดยที่เรายังไม่ทันคิดอะไรเนี่ย มันแสดงให้เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าเรามีคุณสมบัติแบบเพจดาบอยู่ในตัว ถ้าเราจะปรับปรุงสิ่งนี้เนี่ยเบื้องต้นก่อนที่จะหลุดคำว่าไม่ออกไปให้เราหยุดคิดสักระยะหนึ่งอะว่าสิ่งที่เขาพูดมันมีความจริงอยู่ไหม ถ้ามันมีความจริงอยู่เราจะได้เอาไปแก้ไขแต่ถ้าเราพิจารณาแล้วมันไม่เป็นความจริงเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใจนะคะเพจดาบเป็นคนที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์จริงๆแล้วอะเพราะฉะนั้นถ้าคิดวิเคราะห์อย่างไม่มีอคติไม่เข้าข้างตัวเองไม่ป้องกันตัวเองมากจนเกินไปเนี่ยเขาจะสามารถค้นหาความจริงได้เจอเขาจะสามารถคิดได้ออกวิเคราะห์ตัวเองได้อย่างแม่นยำและก็ถูกต้องพี่ดินมองว่าอันเนี้ยคือเมสเสจหนึ่งที่น่าสนใจในมุมที่จะเอาไปใช้ปรับปรุงหรือว่าพัฒนาตัวเองนะคะ ในกรณีที่ เพจดาบปรากฏขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่พลังงานของเราแต่มันเป็นพลังงานของใครบางคนที่อยู่ในชีวิตของเรารอบๆตัว บางคนอาจจะรู้สึกอย่างนั้นในวูบแรกที่เราคิดถึงเรื่องของเพจดาบนะคะบางคนอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่มันนิสัยแบบเนี้ยกำลังหมั่นไส้มันอยู่พอเห็นเพจดาบปุ๊บหน้ามันลอยมาเลย แต่ว่าในเรื่องทางพลังงานนะเออมันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องนึง เขาว่ากันว่านะคะสิ่งที่คุณสมบัติใดๆที่เราเห็นในตัวคนอื่นแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดน่ะรู้สึกว่ามันทริกเกอร์หรือมันมาจุดชนวนความไม่พอใจในตัวเราเนี่ยมันมักจะเป็นคุณสมบัติที่เรามีซ่อนอยู่ในตัวเองและเป็นคุณสมบัติที่เราไม่ชอบในตัวของเราเอง เอ่อเรานึกตัวอย่างไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าอย่างพี่รินเนี่ยพี่รินไม่ชอบคนขี้เกียจ <laughs> พูดเหมือนตัวเองเป็นคนขยันนะไม่เลยไม่เลยแล้วหงุดหงิดมากเลยเวลาเราเห็นคนนอนแถกไม่ทำอะไรหรือว่าแบบ มีงานให้ทำแล้วก็ไม่ไปทำอะไรเงี้ยหงุดหงิดนะ มันไม่ใช่เพราะเราเป็นคนขยันแต่เพราะว่าจริงๆแล้วเราอ่ะมีความขี้เกียจซ่อนอยู่ในตัวแล้วเราเกลียดมันมากเวลาเราเห็นมันในตัวคนอื่นเราจึงไม่ชอบพี่ลินมีโหมดแกล้งตายบ่อยๆนะคะ <laughs> ธนูก็จะมีความสุดโต่งไงเวลาขยันก็ขยันเหมือนถูกโดบด้วยยาม้าแต่ว่าเวลาขี้เกียจก็จะไปแกล้งตายเหมือนเหมือนเหมือนกลายร่างเป็นหมาที่ไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้นแล้ววิ่งหนีเตลิดเข้าป่าไปงานการไม่ทำอ่ะเราเป็นแบบนั้นแล้วเราไม่ชอบเราไม่ชอบสิ่งนี้ในตัวเองอืมเวลาที่เราเห็นคนขี้เกียจเราจึงหงุดหงิดสำหรับคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นกรณีใดๆก็แล้วแต่นะคะลองไปพิจารณาดูเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เขาว่ากันว่ามันเป็นเช่นนั้นเราไม่สามารถพิสูจน์ให้ได้แต่ว่าเราฟังแล้วเราคิดว่ามันน่าสนใจเราก็มาทบทวนดูแล้วเราก็ว่าเออมันดูน่าจะเป็นจริงได้อยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเกลียด ความเป็นเพจดาบในตัวใครบางคนที่อยู่รอบตัวเราอะ เราก็ลองย้อนมามองดูตัวเราว่า เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเรามีคุณสมบัติแบบเขาไหมที่เราไม่ชอบถ้าเรามีเราก็พยายามแก้ไขปรับปรุงส่วนเรื่องของเขาเนี่ยสำหรับเพจดาบที่อยู่รอบตัวเรานะคะคำแนะนำสั้นที่สุดนะคือให้รักษาระยะห่างอันนี้คือในกรณีที่ถ้าเราพิจารณาแล้วฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ฉันไม่ได้เป็นคนปกป้องตัวเองเราเป็นคนสามารถยอมรับในจุดอ่อนของตัวเองได้ถ้าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆก็โอเคก็แปลว่าเพจดาบที่ปรากฏขึ้นมามันหมายถึงคนอื่นจริงๆวิธีปฏิบัติตัวกับเพจดาบที่ดีที่สุดคือรักษาระยะห่างและอย่าไป take it personal อ่ะมาอีกแล้วภาษาอังกฤษอ่ะคือยังไงอ่ะคืออย่าไปนึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นเพราะมันเป็นเราอย่างเขามาด่าสมมุติว่าเรามีเจ้านายที่มันชอบด่าเรามากแล้วถ้าเขามาด่าว่าอะไรเราบ่อยๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าฉันมีอะไรไม่ดีเขาจึงเจาะจงที่จะทำร้ายฉันด้วยคำพูดตลอดเวลา มันไม่ใช่เป็นเพราะเรา มันเป็นเพราะเขานะคะ มันเป็นเพราะมันเป็นนิสัยของเขา เราแก้นิสัยของคนอื่นไม่ได้ ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบที่จะต้องแก้นิสัยของตัวเองเท่านั้น เราไม่สามารถไปดัดสันดานใครได้ ใช้คำแรงเกินไปไหม เพราะฉะนั้นกับคนแบบนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำได้มีอย่างเดียวคืออยู่ให้ห่างที่สุดเท่าที่จะสามารถรักษาระยะห่างได้ แล้วก็พยายามบอกตัวเองไว้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ สิ่งที่เขาทำกับเรา เขาทำแบบนี้กับทุกๆคน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องว่าเรามีอะไรไม่ดีนะคะ เรื่องที่เล่ามาเกี่ยวกับเพจดาบก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าการพูดมันฟังดูไม่มีการเรียงลำดับที่เหมาะสมกลับไปกลับมาอะไรแบบนี้ เราไม่ได้เขียนสคริปต์นะคะ พี่ดินเปิดไพ่ได้เราก็ เอ่อเล่าเรื่องที่เราสัมผัสได้จากพลังงาน จากประสบการณ์ที่เราดูไพ่มาแบบเนี้ย อืมถ้าจะมีอะไรอยากจะเสริมอีกสักนิดนึงสำหรับเพจดาบก็คือเรื่องของของพลายหรือว่าของความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเด่นอันนึงของเพจดาบนะคะ จะเป็นคนลักษณะที่แบบว่า ใครมาแตะต้องอะไรที่เขารู้สึกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีหรือเกียรติยศมาหยามเกียรติกันแบบเนี้ยมันทนไม่ไหวมันต้องลากปืนไปยิงเขาหรือว่าต้องมีการตอบโต้อย่างรุนแรงเกิดขึ้น อันเนี้ยเป็นพลังงานลักษณะหนึ่งของเพจดาบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันบอกให้เห็นว่า คนที่เป็นแบบนั้นนะนะคะ เขาไม่ได้มีความเชื่อมั่นในศักดิ์ศรีหรือว่าในเกียรติภูมิของเขาอย่างแท้จริงอ่ะมันเป็นเหมือนปมด้อยมากกว่าเขาจึงต้องเอาความรุนแรงหรือการตอบโต้อย่างรุนแรงเนี่ยมาใช้เวลาที่มีคนมาแตะต้องในเรื่องที่มันเป็นจุดอ่อนของเขามันเป็นการปิดบังปมด้อยด้วยการแสดงท่าทีที่ก้าวร้าวทำนองนั้นน่ะนะคะก็ ถ้ามีใครที่มีลักษณะเป็นแบบนี้อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเรารู้สึกไม่ชอบอย่างที่บอกลองย้อนดูในตัวเองว่ามันมีอะไรที่คล้ายๆกันนั้นซ่อนอยู่ในตัวเราหรือเปล่าเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขถ้าเราไม่เป็นก็แล้วไปถ้าเราไม่เป็นก็แปลว่ามันเป็นพลังงานของคนอื่นอย่างแท้จริงแล้วก็พยายามอย่าไปอยู่ใกล้คนลักษณะนี้มากเพราะว่า ดูว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์อันใดนะคะจะมีโอกาสแต่จะเกิดความขัดแย้งความ ระส่ำระสายมีโอกาสที่จะเจอกับพายุไต้ฝุ่นทางคำพูดจากเขา จะทำให้เราเจ็บตัวโดยเปล่าประโยชน์เอาละค่ะพี่ดินก็คิดว่าเรื่องของไพ่ใบนี้น่าจะจบแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันใดวันหนึ่งนะคะสำหรับตอนที่สี่วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มานั่งคุยด้วยกัน